พระควัต ออกไปพูดมาเขาเรียกผมจำยังจำไม่ได้แล้วเอ็ม เรียกมาปุ๊บโหด้วยความที่เราแบบ
เขาเรียกเลขที่เขาสุ่มเลขที่
สมที่ you know ตามที่ผมเข้าใจ you know ผมออกไปอย่างแบบมาดเข้มแล้วก็เสียงหล่อตามเสียงแบบนี้แหละฮะ ก็ตามที่ผมเข้าใจนะฮะ
นะฮะ
x y x y เท่ากับนี้นี้นี้โอ้มันเป็นเรื่องโจ๊ก
เรียบร้อยครับสูตรจะเสร็จสมบูรณ์
สมบูรณ์เสร็จสมบูรณ์ด้วยผมงง นั่นแหละฮะ โอ้บอลมิวก็เสียเวลาไปกับ
หลังจากนั้นผมก็ไม่ต่อมัธยมปลายอีกเลย
ครับผมก็ไม่ต่ออีกเลยนะฮะเจออาจารย์ไป ไม่ต่ออีกเลยฮะเลิกเลยเลิกจบครับ
<laughs> ผมไปเรียนมหาลัยแทน
เสียงเพลงไพเราะมาแล้วฮะ นี่เราต้องพูดภาษาอังกฤษหรือเปล่าเนี่ย Zombie around my area my safe house เฮ้ยหรือภาษาไซย่าดิฮะเฮ้ยไม่เอาเดี๋ยวคนเขาไม่เข้าใจว่าภาษาไซย่านะมันคืออะไรบางคนฟังแล้วไม่เข้าใจไม่รู้ว่ามันมาจากไหนที่จริงแล้วมันมาจาก Minecraft Dragon Ball Minecraft เฮ้ยคุณมีทรายป่ะ
ฮะ
มีทรายป่ะทรายนะไม่ใช่ไซ
ทรายมีอยู่ข้างบนหมดเลยอะเผาแล้วเป็นกระจก
อะไรนะ มาแบ่งปันหน่อยดิ
ขึ้นไปข้างบนกับผมดิ
จริงๆ อ่ะถ้าผมขึ้นคุณจะให้อะไรผม
ก็จะให้กระจกไงให้ครึ่งหนึ่ง
โอเค
<gasps>
เอ้ย เอ้ยเสียงอะไรอ่ะเอ็ม เสียงอะไรอ่ะนี่เราเล่น Minecraft หรือ Horror Maps เนี่ย
โอ้โหมาถึงมีเสียงเปิดประตู
เฮ้ยผมไม่มีประตูเลยนะ
มาถึงเพียงหนึ่งเดียวก็นักสืบโคนัน
เฮ้ยจริงๆไอ้โคนันที่ผมไม่ได้อะไรนะแต่ผมกลัวเสียงเพลงกับอีชายดำตามที่แบบยังไม่รู้ว่าเป็นคนร้ายอะไรเงี้ยผมกลัวงั้นนะเวลาดูโคนันตอนกลาง้คืนนี่ก็แบบว่า
นั่น เฮ้ยขางบนน่าจะขึ้นไปข้างบนน่าจะขึ้นไปข้างบนน่าจะขึ้นไปข้างบน
ขึ้นไปฝั่งโน้นเดี๋ยวมาเดี๋ยวผมขึ้นเป็นเพื่อนไปส่งมาตามผมมาเลย
ซุกกันนกกันนกกันนก
แล้วดิผมเอ้ยจะไปไหมเนี่ยผมไปส่งแล้วเนี่ยจริง
ซุมซุกมันซุมซุม
ๆผมลาก creeper มาติดบ่วงกรรมผมกัน Come on boy come on boy come get me come on boy come get me อ้าวเอ็มไปไหนแล้วอ่ะ
ผมใช้วิธีขึ้นอย่างชาญฉลาด
เอ้ยรู้สึกว่า AI มันฉลาดขึ้นเยอะเลยมันหลีกเลี่ยงการตกลาวาจริงๆ
ถูกครับ
เออมันฉลาดเว้ยเฮ้ย มันหลีกเลี่ยง
ถูกครับ
การตกลาวาอย่าง
Tactical อย่างดิจิตอล
ฮะเท่านี้แหละ เฮ้ยทำไมซอมบี้มีอาวุธแล้วฮะ เดี๋ยวนี้เขาพกอาวุธแล้วเหรอฮะ โอ้โหซอมบี้หน้าตาโหดมากจริงๆ
ก็เราก็
อย่างกับชัก เฮ้ย อย่างกับชักกี้แค้นฝังหุ่นนะจริงๆ เป็นไรฮะ เป็นอะไร เฮ้ย เป็นไร เอ็ม เอาดีๆ เป็นไร
ไม่ได้เป็นไร
ทำไม
ก็เมื่อกี้ <laughs> มี <laughs> เมื่อกี้ จะต่อบล็อกดินขึ้นไปต่อหลังคาบ้าน
อ่าฮะ
ต่อเสร็จแล้วทีเนี้ยไอ้ป่าด้านล่างอ่ะมันเป็นหิมะ
เออ
แล้วป่าตรงเนี้ยมันเป็น แล้วป่าตรงเนี้ยมันเราพื้นตรงเนี้ยมันเป็น หญ้าธรรมดาตรงนั้นเป็นพื้นหิมะแล้วมันต่างระดับเสร็จแล้วทีเนี้ย
อ่า
แบบพอหันไปอย่างเงี้ยเหมือนมีอะไรมาอยู่ข้างๆอ่ะ
โอ้
<laughs>
อ๋อโอ้โอ้เขาเรียกว่าจิตหลอนไปเองนะฮะ
โอ้โหต่อปุ๊บหันไปเหมือน creeper อ่ะ มันเขียวขาวเขียวขาวอ่ะ
แต่ไม่ใช่ใช่ไหม สรุปไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ ตกใจหมดเลยโห
เอ้ย ถ้าผมตายไป
อะดรีนาลีนหลั่ง
คุณจะมีความสุขมากใช่ไหม
ทุย
ผมกลัวจริงๆเลยเวลาเราทำอะไรตอนกลางคืนแล้วแบบว่าไม่รู้หลังรู้หน้าอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเราต้องในชีวิตจริงก็เหมือนกันนะฮะ โดยการที่เราไม่รู้หน้ารู้หลังเนี่ย เวลาทำอะไรเนี่ยเราต้องตรวจสอบให้แน่ใจกันว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันดี <laughs> มันดีหรือยัง ไม่ใช่มันไม่เนี่ยฮะ ยกตัวอย่างอย่างแมงมุมเมื่อกี้ฮะ เขาหวังว่าจะจัดการผมอย่างเดียวโดยเขาไม่รู้เลยว่าด้านหน้าเขาคืออะไร
ว่าผมล้มเลิกแผนการสร้างบ้านบนเขาละขึ้นลงไปสร้างข้างล่างเลยอะ
นั่น นั่นอย่าเลย คุณจะทำแบบนี้เลย
ดูดิมันหวาเว
งั้นถ้าคุณสร้างคุณก็มาสร้างอย่าใกล้ผมเกิน คุณก็สร้างในจุดที่แบบว่าแบบมีถนนทางเดินเชื่อมต่อกันได้อะไรเงี้ย พอเราสร้างบ้านเสร็จเราก็ต้องหาไปลงถ้ำ พอลงถ้ำเสร็จเราก็ตามหาสิ่งของเพื่อที่จะไป
เจอฮีโร่ บายคอตายอากเลิกเล่นจบ
The End ผมว่าลงตอนละ10 นาทีอย่างเงี้ยโอเคฮะ มันจะได้ไม่นานเกินไป ไม่ช้าไม่เร็วเกินไป อยู่ระดับกึ่งกลาง พอดีว่าเน็ตมีปัญหาฮะ เน็ตมีปัญหา
ตอนละ10แต่ต้องลงทีๆนะ
ครับผมครับ ผมจะลงทีทีฮะ ถ้าผมลงไม่ทีนะ ให้ถีบเอ็ม
ทุย
คุณจะถุยเถยทำไมฮะ
ผมเช็ดให้อ่ะเอาปะล่ะ
คือ นี่คุณเล่นอะไรคุณต้องจบลงด้วยนะฮะ ไม่งั้นคนเขาจะงงฮะ ผมขี้เกียจใส่เอฟเฟกต์เสียงกา เนี่ยเห็นไหมผมต้องใส่เอฟเฟกต์เสียงกาเลยเห็นไหม เนี่ยใส่ด้วยปากของผมเองเนี่ย โอเค สรุปคุณนี้คุณย้ายมาอยู่ข้างล่างจริงๆใช่ไหมเนี่ย
ถูก
แล้วคุณจะอยู่เช่นไรอ่ะ เอ้ยกระตุกเช่นอะไรอ่ะ แล้วสลามมาได้ยังไงอ่ะ
โอ้โห ทำไมเดี๋ยวนี้ผมจิตอ่อนจังเลย เจอแมงมุมกระโดดทีตกกระจายสะดุ้ง
ทำไมฮะ เอ้ย save ผม save ก่อนนะ โอ้โหผมเจอ Enderman ว่ะจริงๆโอ้ เฮ้ยผมฝากคุณเอา กระดูก ได้ไหม
จะตายนะ
กระดูกได้ไหม กระดูกได้ไหม เฮ้ยไม่ใช่กระดูกอ่ะ ผมหมายถึง กระจกนี่ ลืมไปว่าเรา ตอนกลางคืนนะฮะ Please give me a wood that I can build my homes, my house.
จะลงไงเนี่ย โอ้
เดี๋ยวผมถ้าผมมีเหล็กนะ
ช่วยด้วย เอ้ย มีน้ำหรืออะไรปะ
เฮ้ย ชิปละชิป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  ชิปละชิปชิป
เอาชิปมันก็นั่งดิ
ชิปชิปชิปไม่ผมกด control นั่ง ซอมบี้เข้าบ้านซอมบี้พังประตูบ้านผม
นี่มันโอ้ย
Hello my friend, what are you doing?
เฮ้ยจะลงไง เนี่ยเดี๋ยวมานะแป๊บนึง
เฮ้ย เปิดให้อย่าเสียของ น่ากลัว เอาเอ็มไปไหนอะ อย่าทิ้งผมอย่างนี้ เอ็ม อ้าวเอ็มเอ็มเอ็ม โอเคโอเค เอาเป็นว่าเราพอแค่นี้ดีกว่าฮะวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายฮะโอ้ยเอ็มก็ไม่รู้เอ็มเขายังไม่อยู่เขาไม่รู้หรอกว่าผมเป็นอะไรโอเคถ้าใครอยากให้ลุงพี่เล่นต่อนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับ